สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมบูมกับเกม Line Pay นะครับ ก็ปกติเนี่ยเราจะ cast Cookie Run Oven Bake ใช่ไหมวันนี้เรามาลองเล่น Line Pay กันบ้างนะ ก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวตัวแทนของผมนะครับ นี่ ก็คือผมเติม cash อะไปประมาณ สองพัน นะครับ สองพัน บาทเลยนะ นี่คือของผมได้จากการสุ่มกาชา cash ตั้งแต่อันนี้เลยนี่ครับ cash หมดเลยนะเนี่ย นี่ครับ cash หมดเลย เนี่ย cash หมดเลย อันนี้ก็บินนี่ โอ้โหอันนี้ดีใจมาก คือนะครับ ได้ cash หมดเลยคือดีใจอะ่ะ เท่านี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราไปดูของตกแต่งกัน คือเติมไป สองพันห้าร้อย ครับ เอ้ย ประมาณ สองพัน นี่ได้นี้ด้วย เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้วิธีเติมเดี๋ยวผมจะมาสอนกันดีกว่าครับ อันดับแรกต้องใช้ดีที่เล่น LINE เท่านั้น เข้า LINE Store แล้วเพื่อนๆต้องล็อกอินตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ผมเติมไปก็คือผมเติม หนึ่งพัน ไปหนึ่งครั้ง เติมตรงนี้ไปสามครั้งอะครับ ใช่ แล้ว หนึ่งพัน ตรงเนี้ยผมเสียไป หนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้เสียไปห้าร้อย เออ นะครับ สมมุติผมจะซื้อนี้ก็กดซื้อไป เนี่ยลงอีเมลเรียบร้อย ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ นะครับเพื่อนๆ ก็เมื่อกี้ใช่ไหม พอเราลงอีเมลเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูใหม่ โอ้โห ต้องคัดอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ อีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆ พอเราลงอีเมลเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วกดซื้อที่เราอยากซื้อ แล้วเลือกเลยว่าเราใช้แบบไหน ผมใช้แบบ True Move S เติมเงินนะครับ คือเงินในโทรศัพท์นั่นเอง ซึ่งเยี่ยมมาก แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ พอเราใส่เสร็จปุ๊บกดร้องขอคีย์บอร์ด เอ้ย แล้วทีนี้ทางทาง LINE ก็จะส่งเอ่อตัวเลขมานะครับ แล้วก็กดชำระชำระเงิน แค่นี้ก็จบแล้ว นี่ เดี๋ยวเราไปดูประวัติประวัติประวัติการซื้อของผมดีกว่านะ อืม นี่ครับผมซื้อไป ดู โอ้โห คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ